พื้นห้องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างสิบ ยาวสิบสอง ถ้าต้องการปูกระเบื้องให้เต็ม พื้นห้องจะต้องซื้อกระเบื้องเป็นเงินทั้งหมดกี่บาท ถ้ากระเบื้องราคากล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทปูพื้นได้ หนึ่งจุดห้า ตารางเมตร อันนี้ก็กว้างสิบยาวสิบสองนะ ก็กว้างสิบ กว้างสิบเนี่ยนะ กว้างสิบยาวสิบสองอย่างเงี้ยก็ปูเงี้ยปู เนี่ยตารางเมตรตารางเมตรละอะไรเงี้ยตารางเมตรละ ก็ต้องหาหาพื้นที่เนี่ยพื้นที่ด้านด้านกว้างเอ่อพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย พื้นที่ทั้งหมดก็ต้องหารด้วย พื้นที่เล็กๆก็สิบกว้างคูณยาวสิบคูณสิบสองเนี่ยก็ต้องหารด้วย อะไรล่ะ ได้กี่ตารางเมตรก็คือต้องหารด้วยหารด้วย หนึ่งจุดห้านะ ก็คือ หนึ่งจุดห้า ตารางเมตร หาได้เท่าไหร่ก็คือเป็น อะไรล่ะ จำนวนของอะไร จำนวนของกล่องว่ากล่องหนึ่งได้กี่กล่องอันเนี้ย เพราะนั้นกล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็คูณหนึ่งร้อยยี่สิบเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ก็คูณกันอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือพื้นที่ อันนี้หนึ่ง อะไรอ่ะ หนึ่งตารางเมตรเนี่ยหนึ่งตารางเมตรก็คือเท่ากับได้หนึ่งกล่อง เพราะนั้นว่าพื้นที่ทั้งหมดคือเท่านี้หารด้วยพื้นที่เล็ก ก็ได้เป็นจำนวนกล่องออกมาได้เท่าไหร่ก็คูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบเข้าไปอีกครั้งนึงเพราะว่า เขาบอกว่ากล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะตั้งอย่างนี้มันจะได้ตัดกันได้นะตัวเลขมันจะได้ตัดกันได้ นี่ก็เลื่อนจุดมาก็กลายเป็นสิบห้า อันนี้ก็เติมศูนย์ให้มันนี่ไม่ได้เลื่อนจุดก็ต้องเติมศูนย์ให้ก็ได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ตัดกัน ก็ห้า ห้าสามสิบห้า อะไร ห้าสองสิบ สามหนึ่งสาม สามสี่สิบสอง เพราะนั้นก็ได้เป็น สอง สี่แปดนะสองสี่แปด สิบสองแปดเก้าสิบหกก็เป็นเก้าหกแล้วก็มีศูนย์สองตัวก็ใส่ศูนย์เข้าไป ก็ตอบเก้าพันหกร้อย